สวัสดีทุกๆคนเด้อ มื้อนี้ก็อยู่แถวเมืองนากายนะครับ เมืองนากาย แล้วก็เลยหลักซาว ทางขึ้นหลักซาวนะ จะมีพระประจำวันเกิดอยู่นะทุกคน นี่ครับ ใครเกิดวันอะไรวันอะไรนะครับ ก็มาขอพรได้นะครับ อันนี้ตัวกระผมเนี่ย แอดมินนี่สิมาขอพรวันเกิดเด้ หลายคนเล่าให้ฟังว่าขอพรแล้วก็ส่วนหลายก็ได้สมหวังสมปรารถนาเนาะ นะ ตอนนี้ก็ผมเกิดวันเดียวกัน โอ้ย ไอ้ก้าวเลยทุกคน เพิ่นพอขออยู่นี่ เพิ่นบอกว่าสำเร็จหลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วนี่ เป็น
มาทุกครั้งผมไหว้ทุกครั้ง
วันพฤหัส ผ่านทุกครั้งต้องไหว้เนาะ อ่ะ ถือกล้องให้หน่อย มา ผมสิขอพรก่อน เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ แล้วบัดนี้มันสิมีอีกจุดหนึ่งนะทุกคนที่เป็น โอ้ ระวังรถเด้อ เป็นทางโค้งเลยนี่ เป็นหัว เป็นเศียรพระนะ พระเกษียรเนาะ ใหญ่ๆ เลยทุกคน ขอพรตามวันเกิดเสร็จแล้ว ประวัติคนสร้างนี่ก็บ่ฮู้ ฮู้อยู่บ่นุ่น
ประวัติคนสร้าง คนที่เฮ็ดถนนแหละ
บ่
ไปวัดไปวาบ่ได้ เพิ่นถือศาสนาแล้วเพิ่นก็เลยสร้างขึ้น
หมายความว่าจังใด
ขอพรแบบอันนี้นะ แบบอยากกราบอยากไหว้อยากเข้าวัดอยากทำบุญอย่างประมาณนั้นนะ เพิ่นก็เลยสร้าง โดยการแกะสลักด้วย
แกะสลักด้วยมือเลยบ่
แม่น ที่เพิ่นเฮ็ดถนนตะกี้เด้
สมัยตะกี้นะ
แม่น มันเฮ็ดถนนบ่แล้วจักเทื่อเว้ย
เออเออ
เพิ่นจะไปวัดก็ไปบ่ได้ มันไกลเด้ ไกล
เออเออ ก็เลยแบบแกะสลักแล้วก็กราบไหว้แบบพระ เป็นพระประจำวันเกิดเลย
แม่น
ทางก็เลยเฮ็ดสำเร็จ แม่นบ่
อันนั้นก็บ่รู้
อ๋อ เป็นความเชื่อเนาะ อ๋อ อันนี้คือก็อาจจะคร่าวๆ อาจจะมีผิดเพี้ยนเนี่ยก็ขออภัยนะนุ่นเนาะ เพราะว่ามันก็ดนเนาะ ฟังเขาต่อมาเนาะ
ได้ยินต่อๆ มา
เออเออเออ ประวัติคร่าวๆ ประมาณนี้เนี่ย เบิ่งทุกคนเบิ่ง นี่ก็เป็นพระเกษียณที่ว่า
ตั้งแต่โบราณโบราณเฮายังบ่เกิด
พระเพิ่นเกิด นี่ก็
อันนี้พระวัน
วันหยัง วันศุกร์บ่
วันอังคารหรือเปล่า เดี๋ยววันศุกร์
วันศุกร์ วันศุกร์ เขียนไว้อยู่ เพิ่นสลัก
วันศุกร์
พระยืนนี่เป็นพระวันศุกร์ พระศุกร์ วันศุกร์ จะมี อันนี้
อันนี้วัน
วันพุธบ่
บ่แม่น วันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่ อ๋อ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
ปีเตอร์ อาทิตย์อยู่นี่
นี่วันอาทิตย์ของเจ้า อันนี้วันหยังนู่น เพิ่นเขียนไว้ วันพุธ อ๋อ นี่ฮะทุกคน ระวังรถเด้อ เสียงรถมา อันนู้นนี่วันหยัง
ยังให้รถไปก่อน เราจะไปเบิ่ง
นี่เป็นพระเกษียณนะครับเนาะ ไปทุกคน ขออนุญาตข้ามครับ ฮะ วันอังคารเนาะ
มีพุ่นกับแม่น นี่กับแม่น แต่ตัวนี้สมบูรณ์กว่าทางที่ไหว้
งาม เพิ่นก็ให้ขึ้นให้หยังเทิงพุ้นเด้
หยังนะลิงนะ
<laughs> อ๋อ มีแต่ฮอยคนขึ้นบ่ อันนี้พระเกษียณแม่นบ่นุ่น อันนี้เพิ่นเขียนไว้ แม่นบ่ หัว วงเล็บหัว และอีหยังเพิ่นว่าข้างหลังเขียน
อังอีหยัง
อังบาท
แม่น อยู่นี่กับนี่
นี่ทุกคน อยู่ทางโค้งเนาะ
ใจเฮาศรัทธาพี่ เฮาขอพรอ่ะ มันจะมีผลไม้หรือน้ำหวานอีหยังก็ได้ แบบน้ำเปล่าอีหยังก็ได้
เป็นอยู่แถวเมืองนากายนะ สวยงามอยู่เด้อทุกคน สวยงามนะ นี่ฮะทุกคน นี่เพิ่นมาถวายเนาะ หมากไม้ ส้ม เงิน แล้วก็นี่เงิน
ตอนมาแรกๆ
แล้วก็ขนม
กับน้ำ แล้วก็รอบที่สองขนมกับน้ำ รอบนี้ส้มกับน้ำ
แสดงว่าคนก็มาขอพรหลายเด้อทุกคนเด้อ มาขอพรหลายได้อยู่นี่เด้อ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เมืองปากกระดิ่งนะครับ เมืองปากกระดิ่ง แขวงบอลิคำไซนะ เป็นตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองใหญ่อยู่ ตอนนี้ก็ ทางแยก ทางแบ่งหลักซาว ก็ทางแบ่งคือทางแยกบ่ ตอนนี้นี่ครับ เรามาหากินข้าวนะครับ กินข้าวกินน้ำ แล้วก็เมื่อคืนพักอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าออกไปตรงนอกตัวเมืองประมาณสักกิโลกว่าๆ นะ ตอนนี้ก็อยู่ตรง เมื่อวานมาจากทางนู้นนะครับ ทางเมืองคูนคำมาทางนู้นนะครับ วันนี้กินข้าวเสร็จ เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปยังจุดอื่นนะ แต่ยังบ่ฮู้เป้าหมายนะทุกคน อันนี้ก็แค่แบบอัปเดตว่าตอนนี้ยังอยู่แถวเมืองปากกระดิ่งนะ แขวงบอลิคำไซ ทุกคนเด้อ มื้อนี้เฮาก็อยู่แถวบ้านหยัง บ้านหยังนี่ บ้านนาฮี บ้านนาฮีนะทุกคน หลังจากออกมาจากข้างในเป็นบ้านหยังวะ บ้านปากทึกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมากินข้าวนะครับทุกคน นี่ตอนนี้อยู่ด้านนี้นะครับ เตรียมกินข้าวกินปลากันแล้ว มาแต่เฮ็ดเวียกบ่ เจ้าอยู่บ้านไหน คือเห็นขับรถนำก้นข่อยมา ฮะ ห้วยเดื่อ โอ้ หากแต่มาซื้อติบข้าวอยู่ห้วยเดื่อเมื่อกี้นี่ อยู่หลังใดเฮือนให้เจ้าห้วยเดื่อ ว่า แต่ข่อยมาแต่ซื้อกระติบข้าวเมื่อกี้นี่ เฮ็ดเฮือนรถอยู่ไส
แคมทาง แคมทางเลยนี่
นี่ครับ ตอนนี้เราก็มากินข้าวนะครับ อยู่ร้านของเจ๊คนสวยนะฮะ เพิ่นก็เฮ็ดของหวาน จอกเท่าใด 15,000 ป๊าด หน่วยบักใหญ่เลย มีน้ำใส่กาแฟ เออ ถ้าเจ้าบ่สั่งนี่บ่
ของเขาอันนี้เขียวๆ นะ
ข่อยเอากาแฟเด้อ กินแล้วตาแจ้งมากอกอยู่บ่ <laughs> เราบอกตอนนี้ตาบ่แจ้งเลย ตาสีเขียว เราสิใส่คุมตาอยู่แล้ว อ่ะ สั่งกับข้าวก่อนเด้อทุกคนเด้อ นั่งใส่ นั่งเสื่อนี่บ่